เสาร์ที่ เก้า สิงหาคมนี้เตรียมพบกับ ธุรกิจที่เลี้ยงดูแบบ feel แฟน เสียเงินเป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับ แต่ได้จับ
คุณอยากมี passive income กันไหมคะ นั่งอยู่กับบ้านดีๆ ชิลๆ แล้วก็มีเงินไหลเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่เคยได้ยินมาค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเรามีฟาร์มไก่ไข่แม่ไก่เนี่ยมันก็จะสามารถออกไข่ให้เราได้ทุกวัน มีเงินไหลเข้ากระเป๋าเราทุกวัน เป็นความฝันของเราเลยใช่ไหมคะ อยู่ดีๆ ก็มีเงินไหลเข้ากระเป๋าเราแบบชิลๆ ปัญหาก็คือเราไม่รู้ค่ะว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะต้องเริ่มจากตรงไหน
และผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเรา พี่วัดจากฟาร์ม King Eggs หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อ พ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ เก้า สิงหาคมนี้ สิบเก้านาฬิกาทาง YouTube CPF Feed Solution และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทาง True ไอ ดี อย่าลืมมาดูกันนะ